สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ IHL Podcast โดยคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC ประจำประเทศไทย ดิฉันมนสิชารุ่งชวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ Podcast ของเรานะคะก็จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ International Humanitarian Law หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า IHL ค่ะ ในแง่มุมต่างๆกันนะคะ ตั้งแต่การวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันไปจนถึงการนำหนังหรือว่าเหตุการณ์สำคัญมาพูดคุยกันผ่านมุมมองทางกฎหมายค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณสิปกรจงชูวนิชนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิปกรณ์จงชูวนิชเป็นที่ปรึกษากฎหมายของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศครับผม
พอดแคสต์ของเราตอนนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าในปีนี้นะคะ ปี 2021 ที่เรากำลังอัดพอดแคสต์กันอยู่ค่ะ เป็นปีครบรอบ 75 ปีเหตุการณ์สำคัญค่ะ คือการจัดตั้งศาลทหารระหว่างประเทศสำหรับตะวันออกไกลนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันในภาษาไทยอีกอย่างหนึ่งคือการพิจารณาคดีที่กรุงโตเกียวหรือว่า Tokyo Trial ค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุณสิปกรณ์มาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันมีความแตกต่างหรือน่าสนใจยังไงกับการพิพากษาอีกอันนึงที่เกิดขึ้นที่เยอรมันที่เรียกกันว่าการพิพากษาคดีที่นูรัมเบิร์กค่ะ ต้องเริ่มจากคำถามแรกเลยค่ะสำหรับหลายคนที่อาจจะคุ้นชื่อสองศาลนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าต่างกันยังไงนะคะ ระหว่างการพิพากษาที่โตเกียวหรือว่า Tokyo Trial เนี่ยกับการพิพากษาที่นูรัมเบิร์ก Trial เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรอะคะ
ศาลสองที่นี้มีความคล้ายกันหลายอย่างครับ เช่นมีวัตถุประสงค์ก็คือการนำตัวผู้ต้องรับผิดต่อการก่อสงคราม แล้วก็ฐานความผิดในเรื่องการก่ออาชญากรรมสงคราม แล้วก็อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ โดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับผมโดนกองกำลังสหรัฐเข้ามาบริหารประเทศหลังสงครามโลกที่2นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็ต้องมีการลงโทษ จึงได้มีการนำธรรมนูญของศาลนูเรมเบิร์กมาใช้เป็นพื้นฐานของธรรมนูญศาลโตเกียวนี้ครับ แต่ถึงแม้จะมีความคล้ายคลึงกันแต่ก็มีความแตกต่างกันเพราะว่าผู้ที่ถูกนำตัวขึ้นที่ศาลที่โตเกียวนี้นะครับ จะต้องได้รับการพิสูจน์ทราบว่าได้กระทำการในฐานะผู้ริเริ่มก่อสงครามและทำลายเสรีภาพเท่านั้นนะครับ ในระดับนี้เราเรียกกันว่าเป็นอาชญากรรมคลาส A พูดในอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นการเพ่งเล็งไปถึงผู้นำของจักรวรรดิญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2ครับ
ก็อาจต้องย้อนนิดนึงว่าเหตุการณ์ที่นูรัมเบิร์กเนี่ยเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมคะคุณนิกกี้แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ที่โตเกียวเนี่ยก็คือทีหลังก็เลยได้เอามาใช้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับผม เพราะว่าศาลนูเรมเบิร์กจัดตั้งก่อน แล้วก็ตอนหลังถึงได้มีการจัดตั้งศาลตะวันออกไกลที่กรุงโตเกียวขึ้นตามมาครับผม โดยยึดโมเดลมาจากทางนูเรมเบิร์กครับ
หลายคนที่อาจจะเคยเห็นเรื่องการพิจารณาคดีที่ศาลโตเกียวมาก่อนนะคะอาจจะเคยได้ยินเรื่องข้อหาที่ถูกนำมาพิจารณาเนาะจะมีเรื่องของอาชญากรรมต่อสันติภาพอาชญากรรมสงครามแล้วก็อาชญากรรมต่อมนุษยชาติคราวนี้อยากให้คุณอิกกี้อธิบายเพิ่มเติมอะค่ะว่า 3อย่างนี้มันคืออะไรแล้วมันต่างกันยังไงอะค่ะ
ตามที่เกริ่นไปนะครับ มีอาชญากรรม 3 ระดับ โดยที่คลาส A เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาชญากรรมริเริ่มก่อสงครามและทำลายเสรีภาพ อาชญากรรมคลาส B คืออาชญากรรมสงคราม และอาชญากรรมคลาส C คืออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ ซึ่งเป็นตามที่ได้กล่าวไปนะครับ ในทางปฏิบัติในศาลโตเกียวนี้เนี่ยไม่ได้มีใครโดนข้อหาตามอาชญากรรมคลาส C ในศาลนี้เลยนะครับอาชญากรรมคลาส A ก็คืออาชญากรรมเรื่องของการก่อสงครามและการทำลายเสรีภาพ กล่าวก็คือเป็นการวางแผนร่วมสมคบคิดที่จะก่อและเข้าร่วมสงคราม ซึ่งอาชญากรรมนี้เนี่ยเพ่งเล็งไปที่เหล่าผู้นำและผู้ออกแบบนโยบาย เป็นเจ้าหน้าที่ระดับบริหารของรัฐและพวกนายพลต่างๆที่วางแผนรุกรานและทำสงครามครับ เนื่องจากศาลจะพิจารณาคดีอาชญากรรมคลาส B และคลาส C ก็ต่อเมื่อผู้ต้องหาได้รับการพิสูจน์ทราบว่ามีความผิดในอาชญากรรมคลาส A แล้ว ก็แปลว่าเหล่าทหารที่ได้กระทำการละเมิดกฎหมายเองนั้นไม่ได้ถูกลงโทษ แต่ผู้ที่ถูกลงโทษจะเป็นเหล่าผู้นำทหาร ในท้ายที่สุดเนี่ยเหล่าผู้นำระดับสูงของญี่ปุ่นหลายคนถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ที่สำคัญเลยก็คือนายฮิเดกิโทโจ เป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นที่บริหารประเทศและนำญี่ปุ่นเข้าสู่สงครามในช่วงนั้น ถูกประหารโดยการแขวนคอ อีกคนหนึ่งที่สำคัญคือชิเกโนริโทโก เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ โดนลงโทษขังคุก 20 ปี แต่ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยสำหรับจักรพรรดิญี่ปุ่นไม่ได้โดนดำเนินคดีเนื่องจากสหรัฐเข้าใจถึงความสำคัญของตัวจักรพรรดิต่อประชากรญี่ปุ่น ซึ่งหากมีการดำเนินการใดๆ ก็จะมีการทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชากร เกิดความกระด้างกระเดื่องต่อกองกำลังสหรัฐที่ได้ปกครองประเทศญี่ปุ่นในตอนนั้น จึงเป็นเหตุให้จักรพรรดิฮิโรฮิโตะไม่ถูกดำเนินคดีจากการปฏิบัติการทางทหารของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับ
โอ้ฟังที่พูดมาน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่ามีการกล่าวว่าผู้ที่ถูกนำตัวขึ้นพิจารณาคดีเนี่ยจะต้องมีความผิดฐานะเป็นอาชญากรรมสงครามคลาส A ก่อนเนาะหมายความว่าคนที่ถูกนำขึ้นพิจารณาคดีน่าจะมีจำนวนที่น้อยมากเลยถูกไหมคะ
มีไม่เยอะครับผม ส่วนใหญ่เป็นหัวหน้า ไม่มีนายทหารระดับล่างๆที่กระทำความผิดถูกนำตัวขึ้นศาลครับผม เป็นผู้นำ
ถ้าอย่างนั้นคำถามต่อไปอะค่ะคือคิดว่ามันถูกต้องไหมคะที่เราต้องโยนความผิดทั้งหมดไปให้กับผู้นำอย่างเดียวในเมื่อเขาก็ไม่ใช่คนที่ไปก่อคดีฆาตกรรมคนในพื้นที่หรือว่าไม่ได้ทำเขาอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่เขาต้องถูกขึ้นศาลในนามของคนอื่นๆน่ะค่ะคิดว่ายังไงคะคุณสิปกรเรื่องประเด็นนี้
ผมว่าคำถามที่ควรถามก็คือคนเหล่านี้เนี่ยปล่อยให้คนในบังคับบัญชาของเขาทำตัวแบบนี้ได้อย่างไร หรือจะถามอีกคำถามหนึ่งก็ได้ก็คือคนเหล่านี้สนับสนุนการกระทำแบบนี้ได้อย่างไร หรือจะถามอีกอย่างหนึ่งก็ได้ก็คือทำไมพวกเขาไม่ทำอะไรสักอย่างเพื่อป้องกันหรือหยุดยั้งหรือลงโทษการกระทำแบบนี้เลย ในทางกฎหมายนะครับ ในทางทั้งทาง International Humanitarian Law IHL แล้วก็ทางกฎหมาย อาญาระหว่างประเทศ ถ้าคุณมีสถานะเป็นผู้มีอำนาจบังคับบัญชา ไม่ว่าจะในทางกฎหมายหรือในทางพฤตินัยเนี่ยคุณมีอำนาจเหนือผู้ใต้บังคับบัญชาและคุณไม่ป้องกันหรือแก้ไขการกระทำละเมิดโดยผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณเองเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำละเมิดของผู้ใต้บังคับบัญชานั้นหลักนี้นะครับเป็นหลักความรับผิดชอบในฐานะผู้มีอำนาจบังคับบัญชาหรือที่เรียกว่า Doctrine of Command Responsibility เนื่องด้วยผู้มีอำนาจเนี่ยมีหน้าที่ต้องใส่ใจในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชาให้ถูกต้องต่อหลักกฎหมายหรือว่าถูกหลัก IHL และถ้าหากล้มเหลวหรือว่าไม่สามารถกำกับการกระทำเหล่านี้ได้ต้องมีความรับผิดเช่นกันกับผู้ใต้บังคับบัญชาครับในศาลนูเรมเบิร์กเนี่ยทหารนาซีมีคำให้การที่ทำนองเดียวกันคือทำตามคำสั่งนายทำตามนายสั่งภาษาเยอรมันเรียกว่า Befehl ist Befehl Order is order ในปัจจุบันคำอ้างแบบนี้ฟังไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องทำตามคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือที่เราเรียกกันว่า lawful order เท่านั้นหากคำสั่งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่รัฐต้องไม่ทำตามแล้วก็ต้องมีการรายงานการออกคำสั่งที่ไม่ชอบนี้ครับ
สำหรับคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาคดีที่โตเกียวเนาะจริงเราอยากจะชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์อีกเรื่องนึงที่นำเหตุการณ์นี้มาเล่าได้สนุกมากๆค่ะคือซีรีส์ของ Netflix ใช้ชื่อเรื่องว่า Tokyo Trial ค่ะถ้าเกิดคนไหนที่ยังไม่เคยดูก็อยากแนะนำให้ไปชมแต่ว่าสำหรับคนที่เคยชมแล้วนะคะก็อยากจะมาชวนคุยต่อในประเด็นนี้ค่ะเพราะว่าถ้าใครที่ดูแล้วจะเห็นว่าในซีรีส์ Tokyo Trial เนี่ยมันจะนำเสนอว่าในศาลครั้งนี้มีผู้พิพากษาคดีมาจาก 11 ประเทศแล้วก็มีอัยการเนาะแบบ prosecutors มาจากทั้ง 11 ประเทศเหมือนกันอยากสอบถามค่ะว่าเหตุผลอะไรคะที่จำเป็นต้องใช้ prosecutors จากหลายประเทศขนาดนี้เราทำไมต้องมี involvement แบบนี้ค่ะ
ประเทศที่ได้เข้าร่วมศาลนี้นะครับเป็นประเทศที่สู้รบต่อสู้กับประเทศญี่ปุ่นและได้รับความเสียหายจากการละเมิดของญี่ปุ่นในสมรภูมิแปซิฟิกเนี่ยอินเดียร่วมกับอังกฤษส่วนเนเธอร์แลนด์ก็สูญเสียดินแดนและประชากรในอินโดนีเซียส่วนฟิลิปปินส์ก็โดนญี่ปุ่นเข้าปกครองครับผม
ก็คือเป็นการพิพากษาโดยใช้ตัวแทนจากประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสงครามที่ญี่ปุ่นเป็นผู้ก่อเนาะในบริเวณนี้ค่ะแล้วอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าในซีรีส์ถ้าเกิดคนดูจะเห็นว่าเขาจะโฟกัสไปที่ตัวอัยการกับผู้พิพากษาเยอะเนาะโดยเฉพาะคนที่เป็นตัวแทนจากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะอันนี้มันมี propaganda หรือว่ามันมีเหตุผลเบื้องหลังไหมคะว่าทำไมเราต้องให้ตัวแทนจากเนเธอร์แลนด์เป็นคนเล่าเรื่องอะค่ะ
ผมว่าการที่ซีรีส์โฟกัสที่ดร.แบทโรลลิงเป็นองค์ประกอบในการเล่าเรื่องครับ เนื่องจากดร.แบทเองเนี่ยเป็นตัวแทนของเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศตะวันตกที่จริงๆแล้วได้รับความเสียหายแต่ค่อนข้างเป็นกลางเมื่อเทียบกับสหรัฐหรือว่าสหราชอาณาจักรหรือว่าสหภาพโซเวียตยูเนียนซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจตะวันตกในแปซิฟิกในขณะนั้นแล้วก็เป็นประเทศผู้ชนะสงครามซึ่งเมื่อเทียบกับจีนและฟิลิปปินส์ที่รับผลกระทบอย่างมหาศาลจากการกระทำละเมิดของญี่ปุ่นในช่วงสงครามเนี่ยซึ่ง2ประเทศนี้มีความโกรธแค้นต่อการละเมิดอย่างมากเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยมันเป็นการ balance กันซึ่งก็สามารถเข้าใจได้เพราะว่าทั้งนี้เนี่ยดร.เบิร์ตโรลลิงเป็นผู้พิพากษา1ใน2คนเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วยกับการลงโทษญี่ปุ่นในอาชญากรรมริเริ่มสงคราม ซึ่งเป็นความเห็นที่พ้องกับผู้พิพากษารัฐพิพลปานจากอินเดีย ซึ่งมองว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยมาจากการล่าอาณานิคม ทำให้การกระทำของญี่ปุ่นไม่ได้แตกต่างจากการกระทำของชาติตะวันตก และถ้าจะลงโทษญี่ปุ่น ชาติตะวันตกที่ล่าอาณานิคมก็สมควรโดนด้วย ผมเลยเชื่อว่าซีรีส์เนี่ยต้องการนำเสนอความขัดแย้งจากมุมมองตะวันตกที่เป็นกลาง balance และมีความแปลกใหม่ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งที่คนดูอาจจะถามเหมือนกันเนาะว่า แล้วคนที่ถูกนำตัวขึ้นศาลนะคะเขามี defense lawyer หรือว่าแบบมีคนมาช่วยว่าความให้เขาไหมคะ เพราะในซีรีส์เนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงมุมนี้กันเลย
ในความเป็นจริงผู้ต้องหาก็ได้รับสิทธิ์ในการมีทนาย โดยมีทนายเป็นทนายอเมริกันและญี่ปุ่นทำงานร่วมกัน โดยมากฝ่ายจำเลยมักจะค้านในเรื่องการริเริ่มสงคราม ว่าญี่ปุ่นถูกบังคับให้ต้องทำสงคราม เพราะว่าญี่ปุ่นต้องการทรัพยากร จึงไม่ได้เป็นผู้รุกรานหรือก่อสงครามอย่างมีเจตนา ซึ่งจะเป็นการปฏิเสธเขตอำนาจของศาลอย่างชัดเจน ถ้าคำกล่าวอ้างนั้นไม่ work ก็จะกล่าวต่อไปว่าถึงแม้จะเป็นผู้ริเริ่ม แต่การกระทำก็ไม่ได้มีความผิด แต่ว่าคำกล่าวอ้างแบบนี้ส่วนใหญ่ฟังไม่ขึ้นเพราะว่าหลักฐานปรากฏแน่ชัดชัดเจนหลายที่หลายแห่งครับ มีข้อแม้อยู่ประเด็นหนึ่งก็คือจะไม่มีการกล่าวอ้างถึงองค์จักรพรรดิแต่อย่างใด ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้หลายคนต้องยอมรับข้อกล่าวหาที่จริงๆแล้วตัวเขาเองอาจจะไม่ได้กระทำแต่ว่าเป็นการที่จะไปเกี่ยวข้องกับองค์จักรพรรดิทำให้ต้องรับความผิดแทนและต้องถูกประหารชีวิตแทน
มีหลายคนค่ะพูดถึงการพิจารณาคดีที่โตเกียวหรือแม้แต่ที่นูรัมเบิร์กเองว่ามันเป็นเหมือนความยุติธรรมของผู้ชนะ เพราะว่าคนชนะเนี่ยจะตัดสินอะไรก็ได้ยังไงเขาก็ต้องมีอำนาจมากกว่าอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคำที่พูดแบบเนี้ยว่าศาลเนี่ยมันไม่มีความเป็นกลางมากพอหรือว่าก็คนที่เป็น judge เนี่ยก็มาจากประเทศที่เป็นฝั่งชนะสงครามมันก็ต้องตัดสินแบบนี้อยู่แล้วสิอันนี้ไม่ทราบว่าเรามองประเด็นนี้ยังไงกันคะ
ผมเคยเจอคำถามนี้บ่อยและคงจะเจอไปอีกเรื่อยๆ ซึ่งผมพอจะเข้าใจได้นะครับ แต่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเป็นสงครามที่ทำให้สังคมที่ไม่เคยต้องมาร่วมกันก่อนหน้านี้เนี่ยต้องมาร่วมมือกันในระดับที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพื่อหาทางเพื่อที่จะรวบรวมและตกผลึกหลักการทางกฎหมายและจารีตประเพณีระหว่างประเทศ เพื่อเป็นการตอบสนองต่อการละเมิดสิทธิ และก็การละเมิดกฎหมายในระหว่างสงครามโลกที่รุนแรงมากๆ ในปัจจุบันเนี่ยสังคมยอมรับสิทธิมนุษยชนหลักมนุษยธรรมแล้วก็หลักสิทธิต่างๆในปัจจุบันเป็นเพราะบทเรียนที่น่าสะพรึงกลัวของสงครามนี้ครับ เราสามารถมองได้ว่าศาลนี้เนี่ยเป็นก้าวแรกๆที่สำคัญ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเป็นการตกผลึกของกฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งในด้านมนุษยธรรมและในด้าน International Humanitarian Law และในด้านสิทธิมนุษยชน และในด้านของความยุติธรรมระหว่างประเทศด้วย สำหรับผู้ที่ถูกลงโทษและต้องเปลี่ยนตัวตนอาจจะต้องถูกลงโทษก็อาจจะมองไม่แฟร์ แต่ในคราวนี้เนี่ยถ้าเราลองย้อนกลับมาดูหลักฐานมันชัดเจน มันมัดแน่น และการละเมิดมันรุนแรงและเกิดขึ้นจริง คงจะกล่าวได้ว่าอย่างน้อยในกรณีนี้เนี่ยศาลได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้อง และผมเชื่อว่าศาลได้วางรากฐานทางกฎหมายอย่างเหมาะสมมาจนถึงปัจจุบันครับผม
เมื่อกี้มีคำพูดว่าเป็นเหมือนกับ legacy เป็นเหมือนกับสิ่งที่ศาลได้มอบให้กับสังคมโลกอะค่ะ ถ้าเกิดเรามองในมุมของ legacy แล้วเนี่ย คิดว่าการพิจารณาคดีที่โตเกียวกับที่นูรัมเบิร์กนี่มันได้มอบความสำคัญหรือว่าได้มอบหลักฐานหมุดหมายใหม่อะไรให้กับมนุษยชาติบ้างอะคะ
ผมว่าศาลทั้งสองศาลหลังสงครามโลกวางรากฐานความเข้าใจในเรื่องการก่อสงครามและการรักษาสันติภาพครับ การรักษาไว้ซึ่งสันติภาพระหว่างประเทศเนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญที่ทั่วโลกได้เรียนรู้ และเป็นการแสดงถึงการเติบโตของ กฎหมายที่เคารพสิทธิความเป็นมนุษย์และหลักมนุษยธรรม
หลายคนถ้าเกิดเคยดูเนาะซีรีส์ Tokyo Trial ก็อาจจะมีความชอบแตกต่างกันค่ะ หรือว่าใครที่ฟังพอดแคสต์แล้วก็อยากจะติดตามดู อาจจะต้องลองไปดูนะว่าแบบเอ้ยคะแนนเป็นยังไงบ้าง คราวนี้เราอยากจะให้คุณสิปกรในฐานะที่เป็นนักกฎหมายของ ICRC ช่วยให้ ranking เกี่ยวกับความถูกต้องหรือว่าความน่าสนใจว่าแบบซีรีส์นี้ควรจะได้คะแนนเท่าไหร่จาก1ถึง10อะค่ะ
ผมให้ 8 เต็ม 10 ผมว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกแล้วก็ได้ความรู้ แต่ว่าบาง element ในเรื่องส่วนตัวของจัดบางคนอาจจะไม่จำเป็น แต่ผมเข้าใจได้เพราะว่าถ้ามีแต่ฉากในศาลมีแต่ฉากการพิสูจน์คดี คนก็คงจะเบื่อแย่ครับผม
ใช่ก็อันนี้ก็ส่วนตัวก็ดู Tokyo Trial มาแล้วแล้วก็ชอบเหมือนกันแล้วก็มันจะมีจุดเด่นหลายเรื่องที่น่าสนใจอย่างเช่นการพิจารณาคดีที่มีการปักธงของหลายๆประเทศเนาะที่คุณสิปกรได้พูดไปแล้วมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับศาลตัวเนี้ยค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามพอดแคสต์ของ ICRC นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณสิปกรมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ